ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยขมิ้นชันแคปซูล บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัดบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม โรงพยาบาลรามคำแหง
และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณหมอสุรศักดิ์ อินทชื่น แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่มีเรื่องอยากจะถามนิดนึงครับเมื่อกี้เนี่ยครับที่รีบมากครับที่ก็เลยเอี้ยวตัวหยิบของในรถตอนนี้เนี่ยมีอาการเจ็บหลังนิดๆแล้วครับคุณหมอยุ้ยเนี่ยครับบอกว่าที่อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหมอนรองกระดูกสันหลังอักเสบได้จริงป่ะครับ
ค่ะ
จริงครับปกติหลังเราเนี่ยนะครับมันเป็นแกนของร่างกายในการรับน้ำหนักโดยเฉพาะที่เอวเนี่ยมันมีหน้าที่ในการก้มเงยเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราก้มหรือเอี้ยวบิดตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อหมอนรองกระดูกสันหลังได้อาจจะแค่หมอนฉีกหรือรุนแรงจนทั้งหมอนรองกระดูกสันหลังแตก
ค่ะ คุณหมอคะแล้วอย่างนี้อาการปวดเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างจากอาการปวดทั่วไปยังไงคะ
คือปวดหลังเนี่ยนะครับเราจะแบ่งออกเป็นสามอย่างถ้าปวดจากที่กล้ามเนื้อนั่งก็ปวดหรือก้มก้มให้เงยก็ปวดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ข้อกระดูกสันหลังอันนั้นจะเอี้ยวตัวปวดเช่นเราลุกจากที่นอนลุกจากเก้าอี้หรือบิดตัวอะไรต่างเนี่ยจะเจ็บที่หลังแต่ถ้าปวดที่หมอนรองกระดูกสันหลังมักจะมีอาการปวดร้าวไปที่ตำแหน่งอื่นมากกว่าเช่นปวดร้าวไปที่สะโพกปวดร้าวลงไปที่น่องที่หลังเท้าฝ่าเท้า
แล้วอย่างนี้ถ้าเราปวดเนี่ยแล้วเราไม่รักษาเนี่ยจะมีผลเสียไงบ้างครับคุณหมอ
คนเรามักจะทนมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการสูญเสียมากขึ้นถ้าเราพักแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นต้องเริ่มพิจารณาครับว่าเราอาจจะเป็นรุนแรงมากขึ้นอาจจะต้องการรักษาด้วยวิธีทานยากายภาพบำบัดออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรงแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเดินสักห้าร้อยเมตรปวดน่องกลางคืนเวลานอนเป็นตะคริวไอจามกลั้นเบาไม่อยู่ในผู้ชายบางทีอาจจะนกเขาไม่ขันได้เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการพวกนี้เนี่ยจะเป็นข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่จะต้องตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ายืนยันว่าหมอนรองกระดูกสันหลังนั้นแตกไปกดทับไขสันหลังเส้นประสาทมากจนขนาดต้องผ่าตัดหรือไม่
รุนแรง แล้วเรามีวิธีการรักษาไงอะครับ
ถ้าแค่หมอนรองกระดูกสันหลังฉีกเคลื่อนเนี่ยเราอาจจะใช้ที่ว่ายิงคลื่นวิทยุความถี่สูงให้มันยุบตัวเพื่อไม่ไปกดทับเส้นประสาทแต่ถ้าเกิดว่ามันแตกมันเคลื่อนมากๆขึ้นเราก็อาจจะต้องผ่าตัดแต่การผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังอันบนอันล่างมันก็จะทรุดตามมาถ้าเกิดทรุดก็ไปถึงขั้นผ่าตัดเปลี่ยนหมอนรองกระดูกสันหลัง
ครับ
คุณหมอคะแล้วหมอนรองกระดูกที่คุณหมอผ่าตัดเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยมีลักษณะเหมือนของจริงไหมคะ
ใกล้เคียงนะครับเคลื่อนไหวได้ก้ม
อืม
คล้าย
เงยแต่การบิดเนี่ยก็ได้นิดหน่อย
อย่างนี้มีข้อจำกัดสำหรับการรักษาแบบนี้ไหมคะ
การผ่าตัดหลังไม่มีข้อจำกัดถ้าคนไข้ไม่มีโรคที่ขัดขวางการดมยาสลบโรคหัวใจคนไข้ที่ทานยาพวกยาละลายลิ่มเลือดอะไรพวกนี้ก็ยังผ่าตัดไม่ได้นะครับ
แล้วคนที่ผ่าตัดหายถาวรเลยไหมครับ
ไม่หายแต่ไม่มีอาการได้เพราะว่าของเทียมก็ใช้งานได้ระยะหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านใช้มากจนถ้าหมอนรองกระดูกสันหลังเทียมเสียแล้วก็ต้องผ่าตัดเชื่อมกระดูกสันหลังอีก
โอ้
วิธีการดูแลตัวเองหลังจากที่ทำการผ่าตัดแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ทั้งก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดนะครับพยายามอย่านั่งนานท่านั่งเป็นท่าที่หมอนรองกระดูกสันหลังรับน้ำหนักมากที่สุดชั่วโมงสองชั่วโมงควรจะเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะก็พยายามบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรงไว้
ค่ะ
งั้นทีก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยทีจะไม่เอี้ยวตัวหยิบของไปมาอย่างนี้แล้วครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่มาให้ความรู้กับเราสองคนแล้วก็ชาวคลับสุขภาพนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทีด้วยที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ
อ๋อขอบคุณครั บ